มาดูเรื่องดีๆนะฮะของสมาคม สื่อธรรมาภิบาลต้านคอร์รัปชันนะครับเขามีการสนับสนุนกิจการตำรวจสภ.บางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม ครับ อืม
สภ.บางศรีเมืองเนี่ย ไปเห็นเจ้าที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยก็จะมีสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไปคู่กันแต่ไปดูสภาพยางของเขาแล้วฮะโอ้โหยางรถจักรยานยนต์ของเจ้าที่สายตรวจเนี่ยโหแบบไม่มีดอกยางแล้วอะ
ครับ มัน กำลังจะบอกว่าไงมันไล่ตามตำผู้ร้ายไม่ทันหรอก อยากกันนั้นเลย
<laughs> เดี๋ยว ยางมันลื่นแน่นอนนะฮะเพราะว่าไม่มีดอกยางเลยฮะเขาบอกว่าพอถามถามมาจริงบอกว่ายางเนี่ยต้องหาเงินเปลี่ยนเอง
เออ อ้าวตายแล้วเออ
เจ้าที่ตำรวจว่าต้องหาเงินเปลี่ยนเอง
อืม
ดูเลยฮะดูดอกยางนะฮะไม่มีดอกแล้ว
ไม่มีดอกแล้ว
ผมนึกว่ารถแข่งไม่มีดอก
วิ่งไล่กวดผู้ร้ายไม่ทันหรอกแล้วถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเกิดไปวิ่งในพื้นที่ลื่นนะ
<laughs> อ่า โห
นะตำรวจตำรวจอันตรายเลยนะเพราะฉะนั้นอยากกันนั้นเลยไปมอบของให้เลยใช่ไหม
อันตรายครับ อันตรายอันตราย ใช่ครับพอทราบเรื่องนะฮะคุณกิตรัชตาชยศกิตพิพัฒน์โภคินนี่นะฮะอ่าสมาคมสื่อธรรมบาลต้านคอร์รัปชันบอกทราบเรื่องแบบนี้ก็เลยให้ตัวแทนเลยฮะให้ในส่วนของตัวแทนก็คือคุณจิรภาพเปรมพิ ริธรนะฮะที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการตำรวจแล้วก็คุณ กันกันชยนัทนะฮะเลี้ยวตระกูลเลขาธิการสมาคมสื่อธรรมบาลต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นตัวแทน
อืม
มอบยางจักรยานยนต์จำนวนสิบสองเส้นนะฮะ
ครับ
โดยมีพันตำรวจเอกณ นภพณนภธรนะ
ครับ อืมอืมอืม
วาชัยยุ่งนะครับผู้กำกับสภ.บางศรีเมืองพร้อมด้วยรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามบางศรีเมืองนะครับพันตำรวจ
ครับ
พันตำรวจตรีณัฐ วิไลรัตน์นะครับแล้วก็มอบยางรถจักรยานยนต์พร้อมกับพาไปเปลี่ยนด้วยนะ
อ๋อ
อ่าพาไปเปลี่ยนที่ร้านเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวไม่งั้นเสียค่าเปลี่ยนตำรวจเสียเองอีกอ่าไหนๆก็ให้ให้ครบเลยให้ครบ
ใช่ตำรวจต้อง ให้ครบเลยพาไปเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะขับรถสบายเลยฮะตอนนี้โอ้ก็ได้ยางจักรยานยนต์ใหม่แล้วเนี่ยฮะเราไปฟังเสียงในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะในส่วนของผู้กำกับ
ครับ
อ่าด้วยนะฮะ
ถ่ายช่องถ่ายช่อง ถ่ายช่องถ่ายช่อง
ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพครับ
ส่วนของงบประมาณ จากภาครัฐนะครับแต่จริงๆก็ได้รับการสนับสนุนและจัดสรรมาส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเมื่อมีผู้มีจิตศรัทธาที่จะส่งเสริมการทำงานของข้าราชการตำรวจเพื่อ ไปดูแลพี่น้องประชาชนให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นเราก็ยินดีรับไว้แล้วก็แจกจ่ายให้กับเจ้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยซึ่งเป็นสายตรวจที่ท่านเห็นขับขี่รถตามตรอกซอกซอยนะครับก็มีความยินดีและก็ขอขอบคุณทางเครือข่ายและคณะกรรมาธิการเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนนะครับ ทำให้การดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยของประชาชนดียิ่งขึ้นไปครับขอขอบคุณมาที่นี้ครับ
ครับแล้วก็เพิ่มเติมนะ ในฐานะที่สมาคมสื่อธรรมาภิบาลต้านคอร์รัปชันอยู่ในพื้นที่ของท่านด้วยก็ ทางสมาคมก็ขอขอบคุณทางเจ้าที่สายตรวจแล้วก็ทางผู้กำกับสภ.เมืองเออสภ.บางศรีเมืองนะครับ ที่ช่วยดูแลแล้วก็ คอยดูแลตลอดนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยอยากจะฝาก ผู้กำกับว่า ทาง โรงพักเนี่ยยังขาดเหลืออะไรก็แจ้งมาได้ นะครับ
ก็เป็นความกรุณามากครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ครับก็จะพยายามรักษาความปลอดภัยสาธารณะแล้วก็
ครับผมอ้าวขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ได้ไปคนละเส้นนะเจ้าที่ตำรวจได้ไปคนละเส้น
ได้ไปคนละเส้น อ้าวแต่ว่า จักรยานยนต์มันมีสองมันมีสองสองล้ออ่ะ
อ่า
ให้เส้นเดียวเหรอ
ไม่สิบสองเส้น
เอาสิบสองเส้นเอาก็แล้วได้หกคันนะเอาหกคันหกคัน
รถจักรยานยนต์หกคันหกคันหกคันสิบสองเส้นครับ
โอเค อ่า
มีรถในสนมีหกคันพอดี
เนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมเลย
ให้ครบเลย ครับอืม
นะครับเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมเพราะฉะนั้นตำรวจครับช่วย ไล่ผู้ร้ายให้ทันก็แล้วกัน
คันแน่นอนทีนี้เขาบอกว่า
ครับ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
อ่าน้ำมันด้วยน้ำมันด้วยอย่าลืมให้
ถ้าใครสนับสนุนน้ำมันก็ดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าตำรวจบอกว่าได้น้ำน้ำมันเขาบอกว่าได้เดือนละพันห้าถ้าหมดนั้นก็ต้องควักตังเองหาตังเอง
ครับเพราะฉะนั้น จ่ายเองนะตำรวจจ่ายเองเขาบอกงั้นนะ อ่า อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดผู้ร้ายมันไปไกลอ่ะ
เออ
ใช่ไหมพอดีหมดหมดหมดเติมมันเกินพันห้าแล้วเนี่ยตำรวจจะคิดมากนะเพราะฉะนั้นอยากกันนั้นเลย
อ่า
มีน้ำร้อนน้ำมันมีค่าน้ำมันเติมให้เขาหน่อย
อ่าถ้าเกิดว่าใครมีจิตกุศลนะทุกทุกทุกพื้นที่แหละไม่ใช่แค่สอนอนี้สอนอเดียวเพราะตำรวจเขาบอกว่าได้ยินมาตำรวจว่าหลวงให้แต่รถมาอย่างเดียวครับ
<laughs> อ่า ทุกสอนอนะ อืมอืมอืม อ่านั่นแหละ
เออให้แต่รถมาแต่เวลายางเปลี่ยนเนี่ยต้องซ่อมเอง
ครับ เนี่ยไงมันทำให้เราเอ้ยเงินก็น้อยภาระก็เยอะเพราะฉะนั้น
มันก็เลยมี
ก็ทำได้แค่นี้ก็ทำแค่นี้ไง
มันก็เลยมี
อ๋อเอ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 อ
นี่ไง มันก็เลยมีแบบนี้ไง
อ่า
ก็เลยวงการก็เป็นแบบนี้
อันนี้คืออะไรเรียกหมา <laughs> ไม่ใช่ก็เลยใต้โต๊ะกันนิดนึงเอออ่ะ
อ่าใช่ครับ
มาถึงเรื่องของภารกิจนะครับแบบความตั้งใจดีแต่ภารกิจมันไม่ไปมันก็เลยล้มเหลวการหาหนุ่มกระบี่ที่หายตัวปริศนาบนภูเขาภารกิจนี้นะครับ
อ่าฮะ อืม